สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ รอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาดูประเด็นร้อน2ประเด็นนะครับจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของพลเอกประวิตรนะครับได้สั่งการเกี่ยวกับ การให้กระทรวงการคลังนะครับลองหาแนวทางเพิ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเข้าไป 500-700 บาทนะครับซึ่งเป็นการช่วยเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนั่นเองรวมถึงในส่วนของทาง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้แจกแจงเกี่ยวกับเรื่องของการที่ทางพลเอกประวิตรนะครับแนะนำว่าให้นำ การพิจารณา 500-700 บาทเพิ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นไปได้ไหมนะครับแล้วก็เขาก็จะชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของการนำเสนอช่วงปีใหม่ก็คือการช่วยเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทั้งหมดระยะเวลา6เดือนซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันครับ
นะครับโดยที่คุณสันติบี้ต่อเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเป็นระยะเวลา6เดือนจะทำได้หรือไม่นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทางนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าจากที่หลายฝ่ายได้เสนอให้เพิ่มเติมสิทธิ์ในสวัสดิการแห่งรัฐบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องพิจารณาถึงเหตุผลหลายปัจจัยครับซึ่งที่ผ่านมานะครับเขาย้ำว่าซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตนได้เคยเสนอให้เพิ่มวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงปีใหม่นะครับซึ่งเขาบอกว่าให้เพิ่มจำนวนเงิน เป็นระยะเวลา6เดือนจำนวนหนึ่งนะครับแต่นะครับในส่วนของการพิจารณาของครม.นะครับที่เขาเสนอไปเนี่ยครม.นะครับเคาะอนุมัติให้เพียง200บาทเท่านั้นครับในเดือนมกราคม 2566 ซึ่งตนเนี่ยเคยเสนอไปแล้วเนี่ยนะครับทั้งหมด6เดือนในเงินจำนวนหนึ่งให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอันนี้คือในส่วนของทางคุณสันติเขาแจ้งอย่างนั้นนะครับแต่ทีนี้นะครับสำหรับในช่วงนี้ก็คือขณะนี้ยังไม่ได้มีการประชุมเรื่องการเพิ่มสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับแต่ว่าถ้าต้องเพิ่มจริงๆเนี่ยนะครับการเพิ่มสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต้องดูเหตุดูผลเมื่อตอนปีใหม่ผมได้เสนอไปแล้วว่าสถานการณ์โควิดทำให้พี่น้องรากหญ้าเดือดร้อนค่อนข้างมากฉะนั้นปีใหม่ก็น่าจะมีของขวัญปีใหม่เพื่อเพิ่มเงินจับจ่ายใช้สอยจำนวนหนึ่งเป็นระยะเวลา6เดือนนะครับก็คือความหมายก็คือเขาอยากจะให้เพิ่มเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นระยะเวลา6เดือนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการเจรจาในครม.นะครับเขาบอกว่าครม.ก็เคาะพิจารณาให้เพียง200บาทใช้ในเดือนมกราคม66เท่านั้นที่วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนั่นเองนะครับทีนี้มาเชื่อมโยงนะครับจากกรณีที่พลเอกประวิตรนะครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่า สั่งการให้กระทรวงการคลังไปหาวิธีการเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสูงสุด700บาทนะครับก็คือเพิ่มเข้าวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 500-700 บาทนะครับนายสันติกล่าวว่า กรณีที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีสั่งการให้กระทรวงการคลังพิจารณาเพิ่มเติมเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นก็ต้องศึกษารายละเอียดหลายภาคส่วนซึ่งกระทรวงการคลังเคยเสนอไปแล้วนะครับแต่ครม.ก็อนุมัติให้เพียง200 บาทเท่านั้นแต่หากต้องเพิ่มสิทธิ์อีกนะครับก็ต้องทบทวนสิทธิ์ที่ได้ทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างและใครใช้วงเงินเต็มไม่เต็มอย่างไรเป็นต้นนะครับเพื่อนำมาปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนั่นเองสำหรับการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี66ภายในเดือนมกราคมนี้เนี่ยนะครับผู้มีสิทธิ์จะสามารถเริ่มใช้บัตรใหม่ได้ตั้งแต่วันที่1 มีนาคมนะครับเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่1มีนาคม66เป็นต้นไปนะครับรอให้ธนาคารกรุงไทยนะครับ ซึ่งเขาก็จะส่งรายชื่อให้เนี่ยนะครับให้กระทรวงการคลังไป พิจารณาประกาศต่อไปซึ่งตอนนี้ธนาคารกรุงไทยก็ยัง ไม่ได้ส่งรายชื่อให้ตามที่นัดหมายนะครับต้องเร่งติดตามให้ธนาคารกรุงไทยเร่งส่งรายชื่อผู้มีสิทธิ์ผ่านคุณสมบัติครบถ้วนก่อนนะครับสำหรับการประกาศรายชื่อนะครับก็จะรีบอัปเดตว่าใครเป็นผู้ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองนะครับซึ่งก็เร็วๆนี้นะครับก็คาดว่าภายในมกราคม66ช่วงสิ้นเดือนนั่นเองนะครับกระทรวงการคลังจะเริ่มประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ไม่ผ่านเนี่ยนะครับสามารถยื่นอุทธรณ์ได้จะเร่งพิจารณาให้นะครับ 7-15 วันอย่างไรก็ดีนะครับผมตามรายชื่อจากธนาคารกรุงไทยเขาบอกว่าจะส่งรายชื่อมาระหว่างวันที่ 7-10 มกราคม 6 แต่ขณะนี้ก็ยังไม่ได้อยู่ดีที่ทางรองนายกพลเอกประวิตรได้สั่งการให้กระทรวงการคลังไปแล้วแต่กระทรวงการคลังนั้นต้องไปพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของเงินงบประมาณนะครับว่าสามารถทำได้หรือไม่นะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะพิจารณาร่วมกันแล้วก็เข้าครม.ต่อไปถ้าเกิดว่าสามารถทำได้ทั้งนี้นะครับน่าจะเป็นในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ครับสำหรับ ในส่วนของการเสนอการเพิ่มเงินจาก 200-300 เป็น 500-700 เพราะว่าเขาบอกว่า ก็จะเหมือนกับ ครอบคลุม แล้วก็เชื่อมโยงนะครับต่อเศรษฐกิจตอนนี้นะครับก็คือมันเหมาะสมที่จะเพิ่มเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ก็คือของแพงนะครับแล้วก็ค่าครองชีพสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับทั้งนี้เนี่ยนะครับเรื่องนี้นะครับยังไม่มีการอนุมัตินะครับต้องรอการพิจารณาจากคลังด้วยนะครับเขามีงบประมาณเพียงพอทำได้ไหมนะครับแล้วสิทธิสวัสดิการเนี่ยนะครับเขาจะออกมาในรูปแบบใดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่นะครับที่ลงทะเบียนตั้งแต่ปี 2565 แล้วประกาศผลก็คือปี 2566 นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดส่วนหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของที่พลเอกประวิตรนำเสนอให้กับทางกระทรวงการคลังพิจารณาเรื่องนี้ครับ
เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2566 ที่ผ่านมารายงานข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.สัปดาห์ที่ผ่านมาพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงการคลังไปพิจารณาหาแนวทางเพิ่มเงินอุดหนุนค่าครองชีพแก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่จะเริ่มเดือนมีนาคมนี้โดยอยากให้เพิ่มเป็น 500-700 บาทต่อเดือนจากปัจจุบันที่ได้รับคนละ 200-300 บาทต่อเดือนเพื่อให้ช่วยเหลือลดรายจ่ายแก่ผู้มีรายได้น้อยที่กำลังเผชิญปัญหาค่าครองชีพราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่ากระทรวงการคลังจะทำเรื่องนี้ได้หรือไม่นะครับจะสามารถปรับเกี่ยวกับวงเงินเพิ่มบัตรสวัสดิการได้หรือไม่ตามที่การสั่งการจากทางพลเอกประวิตรนะครับแต่ว่าในส่วนของเรื่องนี้นะครับก็จะต้องมีในส่วนของการพิจารณาร่วมกันเป็นแน่นอนนะครับ เพราะปัจจุบันในส่วนของการใช้เงินงบประมาณเฉลี่ยปีละ 50,000 ล้านบาทของทางกระทรวงการคลังนั้นนะครับและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้จะมีการปรับสวัสดิการในด้านอื่นๆด้วยนะครับเพื่อเพิ่มให้อยู่แล้วอาทิ หมวดสวัสดิการช่วยเหลือค่าเดินทางจะมีการใส่วงเงินให้สามารถเลือกขึ้นรถไฟ เป็นรถไฟฟ้ารถเมล์ หรือรถบขส.ได้เลยนะครับจะไม่มีการแยกช่องวงเงินเป็นค่ารถไฟค่ารถบขส.เหมือนก่อน เนื่องจากที่ผ่านมา เพื่อให้พื้นที่ต่างจังหวัดไม่ได้สามารถใช้วงเงินดังกล่าวได้อย่างเต็มที่นั้นนะครับรวมทั้งคาดว่าจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ก็จะมีเพิ่มขึ้นเช่นกันจากปัจจุบันมี 13 ล้านคนเป็นเกือบ 20 ล้านคนนะครับสำหรับสิทธิ์นี้ สำหรับในส่วน ของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ระหว่างเกี่ยวกับเรื่องของการ ดำเนินการคัดกรองเพื่อประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัตินะครับโดยจะประกาศผลผ่านเว็บไซต์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th นะครับเป็นขั้นตอนต่อไปภายในเดือนมกราคมนี้นะครับซึ่งหากมีผู้ที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่าไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับการตรวจสอบสิทธิ์ก็จะดำเนินการใช้เวลาประมาณ 15-30 วันนะครับสำหรับในส่วนของการตรวจสอบการยื่นอุทธรณ์นะครับและ หากอุทธรณ์ผ่านแล้วก็จะยังคงได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐย้อนหลังแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านก็คือไม่ได้นะครับ นี่คือข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมแน่นอนครับสวัสดีครับ